สวัสดีครับ มาเบิ่งโคมแม่ลูกนำกันครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนแลงๆ ครับ บ้านกุดฉิมครับ แม่ท้ายสูง 140 บวกครับ ลูกกินนมอยู่ครับ แม่เพิ่นสมได้ 2 เดือนแล้วเนี่ยครับพี่น้องครับ นี่ครับ มีใบมีหลอดครับ CY133 ครับพี่น้องครับ ผสมผ่านมาแล้วครับ ได้ 2 เดือนครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ แม่ลูกโคมนี้เปิดไว้ที่ 77,000 77,000 ครับ สามารถต่อรองได้ครับ ใครสนใจโทรมาหาคุณพี่เพิ่นได้ครับ โอ้ ลูกใหญ่ยังกินนมอยู่เด้ครับพี่น้องครับ แต่ว่าแม่เพิ่นผ่านแล้วครับพี่น้องครับ ลูก 6 เดือนครับ แยกๆ ก็ได้ครับ แยกออกไปขุนก็ได้ครับ โอ้ นะ ราคานี่น่าซื้อน่าเลี้ยงครับตัวนี้ครับ เบิ่งครับ สีแดงสดๆ ครับ ลูกเพศผู้อายุ 6 เดือนครับพี่น้องครับ จับแยก จับแยกก็ได้นะครับเด้อ ใครต้องการเอาไปขุนครับ โอ้ย แม่สีแดงเข้มครับ สูง 140 ครับ 40 บวกครับ ลูกอายุ 6 เดือน สูง 130 ครับ ลูกเพิ่นครับ กินนมเซยครับพี่น้อง ลูกผสมโตมากครับ แต่ว่าแม่ผสมหลอดครับ ก้ามปูฟาร์มครับ CY133 ครับพี่น้องครับ สีแดงสดๆ จูงมาทางนี้นะครับ แม่บ่เห็นด้านข้าง บ้านกุดฉิมนะครับ บ้านกุดฉิมครับ อำเภอลืออำนาจครับ ใครสนใจครับ 77,000 ครับ โคมนี้ครับ แดงบ่มีหม่องติครับตัวนี้ครับ งัวเชื่องๆ ครับ โคมนี้ครับ 77,000 ครับพี่น้องครับ แม่ผสมผ่านรอบแล้วครับ อุ้ย แม่โครงสร้างใหญ่แฮงครับ สีแดงเข้มครับ เพศเป็นเพศดำครับ นมสี่เต้าครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับพี่น้องครับ อ้อ ลูกวนครับ กินนมครับ ลูก 6 เดือนครับ แม่พันธุ์สองรอบแล้วครับพี่น้องครับ ท้อง 2 เดือนครับ 77,000 ครับ ใครสนใจครับ อุ้ย แดงงามครับพี่น้องครับ ท้ายสูง 140 ครับ ปืนลึงย่านๆ ครับ เบิ่งครับ โอ้ ลูกวนครับนี่ครับ โคมนี้เปิดไปที่ 77,000 นะครับเด้อ ใครสนใจครับ ที่บอกเบอร์โทรนะครับ
085 ครับ
085
312
312
6905 ครับ
6905 ครับ โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับนี่ครับ โคมนี่ครับ 77,000 ครับ แม่ท้อง 2 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ ไผมักงัวแดงครับ เบิ่งกันไปยาวๆเลยครับ แม่บ่อยากให้ลูกกินนมแล้วครับเพราะว่าแม่เพิ่นท้อง2 เดือนครับพี่น้องครับ เอาไปแยกลูกออกก็ได้ครับเอาไปคุ้นต่างหากก็ได้ครับ 77,000ครับ โคมนี่ครับ อันนี้เป็นงัวโคมแรกครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องครับ โคมนี่77,000ครับ ใครสนใจเด้อครับเด้อโทรมาหาคุณพี่เพิ่นได้ครับบ้านกุดสิมครับอำเภอลืออำนาจครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อสวัสดีครับ <laughs> พูดแม่แดงเงี้ยง สวัสดีครับ สวัสดีครับมาเบิ่งงัวตัวที่สองครับ งัวตัวนี้ครับท้องมาแล้ว3 เดือนครับผสมกับตันผ้ารวยครับแม่สาวท้องแรกครับ ผสมกับตันผ้ารวยครับ เป็นแม่สาวท้องแรกครับหนังหนาครับตัวนี้ครับ ท้ายสูงร้อย เท่าไหร่ครับ
136ครับ
ท้ายสูง136ครับตัวนี้ครับ อยากตื่นเสียงเบาตึงนะครับตัวนี้ครับ มาไหมครับอยากตื่นเสียงเบาตึง มันตื่นเบาตึงครับบ่เป็นหยังครับง้อหูอยู่ครับพี่น้องครับ ง้อหูอยู่ครับ ท้อง3 เดือนครับ ผสมกับตันผ้ารวยครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่ 55,500เท่านั้นครับ สำหรับงัวทองแม่สาวทองแรกครับ ผสมกับตันผ้ารวยครับท้อง3 เดือนครับพี่น้องครับ เล็บดีคอขาดีครับขาบทกบถอนครับบือลึงเยินๆครับ เบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องครับ นมสีเต่าอยู่ครับ ดำครบเครื่องครับงัวตัวนี้ครับ เพิ่นตื่นเบาตึงครับเลยบ่ได้เขาไก่ครับ เบาตึงใส่หมวกครับเพิ่นตื่นครับงัวตัวนี้ครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับจับได้ใบได้ครับ งัวอยู่บ้านกุดสิมนะครับเด้อนี่ครับท้อง3 เดือนครับผสมกับตันผ้ารวยมากครับ ใครสนใจโทรมาหาคุณพี่เพิ่นได้ครับตลอด24 ชั่วโมงเลยครับ แม่สาวท้องแรกครับ ท้อง3 เดือนครับพี่น้องครับ ท้ายสูง136บ่ครับ36ครับวัดแล้วครับท้ายสูง136ครับ หนังหนาแห้งครับงัวตัวนี้ครับเพศเป็นเพศดำครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับตัวนี้ครับนมสีเต้าครับ55,500ครับสำหรับงัวทองตัวนี้ครับ เป็นแม่สาวทองแรกครับเป็นแม่สาวทองแรกครับ งัวอยู่บ้านกุดฉิมนะครับเด้ออำเภอลืออำนาจครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ สำหรับท่านใดสนใจครับโทรมาหาคุณพี่เพิ่นได้ครับ ผสมกับตันผ้ารวยครับแม่นี่ครับ เป็นแม่สาวทองแรกครับ อู้ถ่ายครับถ่ายหนาๆเลยครับ เบิ่งครับ แม่สาวสดๆครับพี่น้องครับ ใบมาแล้วครับใบมาแล้วครับ ใบผสมพึ่งมาครับ นี่ครับพ่อเพิ่นครับ กับตันผ้ารวยครับ ผสมกับตันผ้ารวยครับ ผสมได้3 เดือนนะครับพี่น้องครับผ่านเรียบร้อยครับ เป็นแม่สาวทองแรกครับ โอ้ผสมพอดีมากเลยครับตัวนี้ครับใครสนใจครับ55,500ครับแม่สาวตัวนี้ครับทองแรกครับ ถ่ายสูง136 55,500โอ้หนาชื่อแห้งครับหนังหนาครับแม่สาวทองแรกครับ เบิ่งครับเบิ่งใกล้ๆครับ เบิ่งใกล้ๆครับ โอ้หนางามแห้งครับตัวนี้ครับ เนื้อหนังดีครับ เหมาะสำหรับไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับ ท้ายสูง136เด้อครับเด้อผสมกับตันผ้ารวยมาครับ บ้านกุดสิมอำเภอลืออำนาจครับงัวตัวนี้ครับ ใครสนใจครับ นี่ครับพ่อเพิ่นครับ เล็บดีคอขาดีครับบ่ทกบ่ถอนครับนมสีเต้าครับเปิดลึงย่านๆครับพี่น้องครับ เพิ่นอยากตื่นเสียงบ่ตึงซื่อๆครับแต่งัวจับได้บายได้อยู่ครับคันเป็นเจ้าของเพิ่นครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อใครสนใจครับ โทรมาหาเพิ่นได้ครับ สวัสดีครับ